สวัสดีครับผม ผมเทนภูไท วันนี้ก็มาพบกับเพื่อนสมาชิกอีกแล้วครับผม หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายวัน นะฮะ ก็วันนี้ก็ได้วัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณ มารีวิวให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกัน ก็ เป็นพระเครื่องที่ได้มาใหม่นะครับผม ก็มีล็อกเก็ตแล้วก็เหรียญ เหรียญของหลวงพ่อคูณนะครับผม วันนี้ก็ <coughs> วันนี้ก็เอาเหรียญของหลวงพ่อคูณรุ่นเพชรน้ำเอก เพชรน้ำเอก ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับผม ก็เป็นเนื้อทองแดงรมดำ นี่ครับ เป็นรุ่นเพชรน้ำเอก เพชรน้ำเอกนะครับผม อันเหรียญรุ่นนี้เขาก็จะเรียก บล็อกเงินด่านด่านสั้นนะครับ บล็อกเงินด่านสั้น สวยงาม ก็ผิวรุ้งนะครับผม รมดำเต็มแล้วก็เป็นเป็นเป็นลักษณะผิวรุ้ง เป็นเหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อคูณรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยม ก็ชื่อรุ่นเพชรน้ำเอกสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับผม ฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อคูณปริสุทโธหันหน้าตรงครึ่งองค์แล้วก็ต่อโคดซอเสือ จารึกหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ครับ ด้านหลังเป็นยันดวงนะฮะ นี่จารึก เพชรน้ำเอกปลุกเสกเพื่อสิบเอกสวัยพระมณี กรณีพิเศษ ฮะพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ก็ บล็อกนี้ก็บล็อกนี้ก็จะเป็นบล็อกเงินด้านด้านสั้น นี่ฮะ ด้านสั้น คือตัวดอเด็กเนี่ยหางหางตัวดอเด็กเนี่ยจะสั้น จะสั้นนะครับผมคำว่าด่านเนี่ย เขาก็เลยเรียกว่าบล็อกด่านสั้น ต่อโคดซอเสือ ครับผม ก็เป็นเหรียญที่แท้ดูง่าย ลักษณะขอบตัด ขอบตัดก็จะเป็นครึ่งใบเนี่ยนะครับผม เหรียญนี้ก็สวยสมบูรณ์ไม่ผ่านการใช้ ยังวิงวิง ผิวรุ้งยัง ติดอยู่เลย ครับผม ก็เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยม ของวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณรุ่นหนึ่งเหมือนกัน ครับผม อีกเหรียญหนึ่งก็จะเป็นเหรียญ <coughs> เป็นเหรียญ หันหน้าตรงครึ่งองค์ของหลวงพ่อคูณเขาเรียกเขาเรียกรุ่น หนึ่งเจ็ดเล็กนะนะฮะหนึ่งเจ็ดเล็ก <coughs> ออกที่ เอ่อเป็นที่ระลึกผูกพัทธสีมาผูก ผูกพัทธสีมา อ่าฝังลูกนิมิต และสร้างศาลานะครับผม การประเรียนวัดใหม่สะปทุม ฮะ สะปทุมอำเภอกระโทกตำบลกระโทกอำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับผม ก็เป็นรูปหลวงพ่อคูณหันหน้าครึ่งครึ่งองค์แล้วก็ หันหน้าตรงครึ่งองค์จะลึกหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ฮะวัดบ้านไร่ด่านขุนทดนี่ฮะต่อโคนนะ ครับผม เหรียญรุ่นนี้ก็เขาเรียก เหรียญปีหนึ่งเจ็ดเล็ก บล็อกนี้จะเป็นบล็อก บล็อกคูณ คอจุดบล็อกคอจุดจะมีสามสามบล็อก จะมีบล็อกคอจุดแล้วก็จอจุด แล้วก็บล็อกธรรมดาอันนี้เป็นบล็อกคอจุด ที่สังเกตก็ตรงที่ตัวคอควายเนี่ยคำว่าคูณเนี่ยจะมีจุดเล็กๆอยู่บนหัว หัวคอหัวคอควายนี่ฮะเป็นจุดบุ๋มลงไป เขาเลยเรียกบล็อกคอจุดครับผม ก็เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมของหลวงพ่อคูณฮะ สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครับผม ก็เป็นเหรียญดี ปีลึก แล้วก็มีประสบการณ์ เหรียญนี้ก็ สภาพใช้นิดนึง สภาพใช้นิดนึงแต่ก็ยังสวยสมบูรณ์ สวยงามคมชัดนะครับผม นี่ลักษณะขอบตัด ก็เป็นเหรียญเนื้อทองแดงครับผม เหรียญเนื้อทองแดง สวยดูง่าย ครับผม อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นล็อกเก็ตล็อกเก็ตฉากดำนะครับผมล็อกเก็ตฉากดำ นี่ เป็นล็อกเก็ต